พี่หยอดกาวไว้ปะเนี่ย
ไม่ได้หยอดฮะ
สายแข็งอีกแล้วสายแข็ง
อยู่ในตู้ <laughs> อยู่บ้านผมก็เป็นแบบนี้ฮะทำจริงทำจริง
จริงเหรอพี่
จริงจริงจริง
อย่างนี้จริงเหรอ
ซิ
อะชิงอะชิงจริงเหรอตัวเดกะไบท์เนี่ย มันมีเหมือนเข็ม
เข็ม
เข็มเป็นอาวุธ ปื๊ด เป็น
ปึ๊บ
ไง
เดกะไบท์
มอไซค์
เด็กกระใบ
ใช่อ่า
ตัวมอไซค์รถตำรวจ
ตัวเนี้ย <coughs> มันออกมาช่วยประมาณกลางๆเรื่อง
ใช่ครับ หนังขบวนการไม่ไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้ตัวตอนที่สี่เราจะเห็นตัวผู้ช่วยละ
อืม
สมัยก่อนนี่ต้องตอนที่สิบห้าสิบหกขึ้นไป
เออสิบห้าสิบกว่า
โอ้
สิบกว่า
อะไรเงี้ย
คือ หลังๆผู้
แล้ว
แล้ว
ช่วยออกไวใช่ไหม
แล้วออกไวมาก
แล้วผมจะบอกว่าผมจะบอกว่าตอนออกมานี่มันโคตรว้าวเลยนะ
อืม
ครับ
มอไซค์เท่ใช่ไหม
คือ อ่าไม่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 ใช่มอไซค์ไม่ใช่มอไซค์เท่
อืม
แต่สิ่งที่แม่งเท่อะแม่งคือเอาเดกะโรโบอะไปขี่
อืม
เป็น
ไบค์ได้
อ๋อเคยเห็นเคยเห็น
ที่มันวิ่ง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 มาเสร็จมัน
ครับ วิ่งวิ่งมา
แล้วนี่ขี่ได้
ไอ้นี่แล้วมันก็
ขี่
จริงป่ะ
ขี่ได้
ทำได้จริง
อ่า
อ่ะ
เอาเลยจัดเลย
จัดเลยพี่เอกอ่ะ
แต่เลยครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เลยหล่อๆ
ขี่มอไซค์
อย่างนี้
เลย
นะครับ
อ่า
เหมือนเดิม
อ่าเรายกขึ้น
ยกขึ้น
ยกแขนขึ้นแล้วถอดขา
อ่า
ทำท่าเหมือนขี่มอ
ออก
เราต้องถอดขาออกก่อน
ไซค์ปึ้ง
อืม
อ่า
ชึบ
เดี๋ยวนี้จะมี
ขาไปเสียบป่ะ
มีร่อง
จะล็อกมีร่องเอาไว้ต่อ
อ๋อ
มีร่องร่องตรงนี้
อืมอืม ลองลองสองอันนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่อ่า
อืม
แล้วก็เอามาเสียบ เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อ๋อ
มีเสียงเหมือนกัน
นี่ปึ๊บ
ปึ๊บ
อันนี้ด้านนี้พี่อันนี้ด้านนี้ถูกละ
อ๋อ
นี่
อ๋อก็เหมือนกับมันงอขา
มันเหมือนงองอขา
มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพราะตรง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 ไอเนี่ยของมันอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นที่ใส่ท่อมยก
อืม อืมอืม
ท่อมยกอะอ่ะเนี่ย คือ
อืม
<coughs> คือดูอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยดูหน้าตรงๆเงี้ย
อืม
เหมือน
แม่งโคตรเท่
เหมือนกับเขาขี่
อืม
เหมือน
มอเตอร์ไซค์
รอรอเออกำลังแบบ
กับเขาขี่มอไซค์จริงๆ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ถ้าเราจะเล่นเล่นกับมันใช่ไหมเราจะให้มันยิงถือปืนถืออะไรเงี้ย
งอขา
เราจะให้มันถือปืนเงี้ยเราก็เราก็
แล้วก็ใส่
อ่า
โอ้โหรอเลยรอเลย
เข้าไปเลย
ชึบ อ่าบิดหน่อยบิดหน่อยอ่าแล้วเราก็เราก็ก้มลงมาเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็ดูด้านหน้านี่เท่เลยนะ
อ่า
ครับ
อันเนี้ยคือโหมดที่ผมดูแล้วผม
เอ๊ะมันคล้ายๆไอ้อีกขบวนการหนึ่งใหม่ๆที่มันขี่มอไซค์ได้ด้วยใช่ป่ะมอไซค์
โกบัตเตอร์
โกบัสเตอร์ใช่
เออ
อ่าโก
ไหม
เออโกบัสเตอร์
บัตเตอร์โก
อันนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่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 
บัตเตอร์
อารมณ์
ขี่ตัวสุดตัว
ขี
อืม
สุดท้าย่เบอร์หนึ่งขี่เบอร์หก
ทา ทาเทงามิไลโอ
ครับทาเคมิ
ใช่ไหมมันมาขี่
ใช่ใช่ขี่เหมือนกันลักษณะ
ใช่ฮะ ลักษณะ
คอนเซปต์
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
คอนเซปต์คอนเซปต์ก๊อปมา
คอนเซ็ปต์คล้ายๆกัน
ใช่ครับ
อ่า
อืม
อันนั้นเขาเป็นสายลับ
อ่า
อ๋ออันนี้เป็นตำรวจ
อ่านี่
อัน
เป็น
เป็นตำรวจ
นั้นสายสายลับ
ตำรวจ
ใช่
<laughs>
แล้วคืองี้ พอไอ้นี่เสร็จปุ๊บตัวเนี้ยมันแปลงเป็นหุ่นได้
อ่า
เดี๋ยวเราให้พี่เอกแปลงเป็น
อ๋อหุ่นหุ่นลองไปมันหุ่นได้
มันชื่อเดกะไบ
อ่าเด็กกระไบ
เดกะไบโรโบครับเดี๋ยวให้พี่เอกให้พี่เอกแปลงแปลงแปลง
โอเค นั้น
แปลงกลับ
เป็นหุ่น อ่า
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 ก็ต้องเอาอัญเชิญ
เอาออกก่อน
เดกาโลโบออกมาก่อนนะ
อ่ะ โอเค
นะครับ
อ่ะพี่เอกจัดเลย
จัดนะครับนี่ แล้วก็
อ่ะเดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อน
อืมเอามาเร่ง
จัดข้างหน้าตัวนี้ออกก่อนนะครับ
เออปิดสวิตช์ดีกว่า
ขอปิดอันนี้ก่อนปิดสวิตช์แป๊บหนึ่ง
มึง
เออ
อ่ะให้พี่เอกแปลงก่อนมันจะได้ไม่
ไม่รบกวน
อ่าถอดออกนะครับ ถอดออกถอดออก
ถอดออก
<laughs> อารมณ์ถอดเป็นชิ้นๆอีกอะใช่ไหม
ใช่ ยังดีนะ ถอดเป็นชิ้นยังไม่แปะเหมือน ถอดเป็นชิ้นแต่ว่า
เอามารวมๆแบบ
เอามารวมนี่ยังโอเคนะ
อ่าอ่าไม่ได้เอามาแปะแปะแปะเหมือนรุ่นหลัง
อืม พี่หยอดกาวไว้ปะเนี่ย
ไม่ได้หยอดฮะ
ๆสายแข็งอีกแล้วสายแข็งแล้ว
อยู่ในตู้ ใส่แข็งอ่อนใจ อืม
โอ้
อืม
อืมอืม
ดีนะดีนะ
อืม
อ่า
มันไม่แคลก
อืม อืม
ตอนแฟนพันธุ์แท้เขามีให้ประกอบแข่งกันปะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีนะ
ไม่มีฮะ
อ่ะจับแยกออก
อ่ะ
อันนี้เป็นขา
อันนี้เป็นขาปะ
อืม
ครับ
ก็ก็พับออกมาปึ๊บอย่างนี้ มันจะมีตัวล็อกนะ มันจะมีตัวล็อกกันขานี่ คือคือเนี่ยสีดำๆ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เปิดมาล็อก
ใช่
ตรงนี้เนาะ
อ่า
ก็ ออกมาแล้วมันจะเป็นครีบดำ
ใช่ อ่ะพี่เอกจัดการ
ๆอืม
อ๋อทำเสียงให้ อันนี้ไม่มีเสียง
<laughs> อยู่บ้านผมก็เป็นแบบนี้ฮะทำจริงทำจริง
จริงเหรอพี่
จริงจริงจริงไอ้ซี่
อ่ะอย่างนี้จริงๆเหรออ่ะชิงอ่ะชิงจริงๆเหรอนี่นี่อันนี้
ใช่จริง จริงครับจริง
อันนี้ อันนี้พับนะ อันนี้
อ๋อหมุนหมุน
อ่าหมุน แล้วก็ติด
โอ้นะฮะ
มันเป็นเหมือนไอพ่น อ่า ขึ้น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  อ่า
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 อันนี้เป็นไหล่
หัวไหล่มันใช่ไหม
เราเอาหัวไหล่ขึ้น
อ่า อันนี้จะเป็นไหล่ ติดข้างๆ
อ๋อมันก็มีเขี้ยวก็จิ้มเข้าไปเลย
ใช่ ผิดด้านพี่ ผิดด้าน ผิดด้าน ล้อจะอยู่ข้างหลัง
อ่า อ่าอ่า
เพราะตัวนี้มันบังคับอยู่
อ่า
อ๋อ
อืม อ่า แล้วก็หมัด
มันฟึ้ม
หมัดก็เป็น
เป็นเน่า
หน้าอก
อืม เดี๋ยว คลิกคลิกคลิกให้
อ่า
มองไม่เห็น อ่าโอเค
อ่า
อ่า
แล้วก็อันนี้ อันนี้จะอยู่ข้างหลัง อันนี้จะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อืม แล้วก็ ปิดหัวลงมา ปิดหน้ากากลงมา
ปึ้ง
อืมเป็น
เดกะไบโรโบ
เดกะไบเดกะไบโลโบนี่เดกะโลโบ
นี่ ใช่ ถูกต้อง ตัวเดกะไบเนี่ย มันมีเหมือนเข็ม
เข็ม
เข็มเป็นอาวุธ มันมีเหมือนเข็มเป็นอาวุธ จริงๆมันเป็นมีด
มันเป็นดาบ
อ่า เป็นมีดปลายมีดปลายดาบ
ออกมา อ่า
จริงเป็นมีดปลายดาบ แต่คือพอมันมาอยู่กับหุ่นแล้วมันเหมือนเข็มเงี้ยนั่นเอง
อ่า
อ่า อันนี้คือสองตัวเรียบร้อย สองตัวเรียบร้อยคือเดกะไบท์กับเดกะโรโบ
อ่า
อ่า อย่างที่บอกมันมี
ซึ่ง
มันมีโหมดขี่มอไซค์
มันต้องอืม
แล้ว
มันต้องรวมรวมกันได้ดิ
อ่ะ แล้วมันก็มีอีกโหมดหนึ่งคือซูเปอร์เดกะโรโบ
อืม อืมก็คือ
ซูเปอร์เด ซูเปอร์เดกะโรโบเนี่ยเอาเดกะไบท์กับเอาเดกะโรโบมารวมกัน
รวมกัน
ผมจะบอกว่าแม่งโคตรว้าวตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
คือมันรวมแล้วรู้สึกว่าแบบ
เนียน
มันเป็นเซนไตที่แยกขาแล้วอะ
อ่าอ่าอ๋อ
อืม
อ่า
มันเนียน
เพราะฉะนั้นพี่เอก
อ้าว จัด
จะ
หรือ
ได้เลย
อ่า เดี๋ยวรื้อรอเลย
ตัวนี้ต้องรื้ออะไรไหม
สวยเอานี้เข้าไปก่อนดีกว่าไหม
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
เก็บ
เก็บอันนี้ก่อนเพราะว่าตอนรวมร่างมันไม่ได้ใช้ละ
เก็บเก็บ ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวพี่เอกจะ อ่ารื้ออันนั้นก่อน
อืม
อ่า เป็นอย่างนี้เลยนะ อ่า เดี๋ยวอันนี้ อันนี้เก็บก่อนเก็บ
มาเดี๋ยวพี่เก็บให้
อืม
ไม่ใช้หรอ
สวย สวยนี่ไป
อ๋อเก็บเก็บไอ
อ่ะ เราจะเปิดสวิตช์ดีไหม
เปิดได้ให้อารมณ์
อ่าเปิดได้อ่า ให้อารมณ์นี่นี่นี่
อารมณ์
จะมีเสียง
อืม <laughs> ไม่ต้องพาก
รำคาญนิดนึง อ่า ไม่ต้องพากนะพี่นะ อันนี้ใส่ขา อันนี้มันก็จะเป็นขา
อืม
อ่า มันก็จะเป็นขา
อืม
อ่า เสร็จปุ๊บ
โอเค
เสร็จปุ๊บ อ่า อันนี้จะเป็นหัวไหล่
อ๋อ
หัวไหล่เนี่ย เวลาใส่เนี่ย หมุดตัวข้างหน้าเนี่ย หมุดตัวเนี้ย
ไอตัวดำๆนี้นะ
มันจะต้องอยู่ข้างหน้า
อืม
อ่า แล้วประกบไปอย่างนี้
อ๋อ คือจิ้มแทนแขนไปเลย
ใช่
อ่า
แล้วรถเนี่ย
รถจะ
แขนที่เป็นไอเนี่ย มันจะอยู่บนเป็นไหล่
อ๋อขึ้นไปเป็นตรงเหมือนหัวไหล่นี้เลยนะอ่า
ใช่ อ่าส่วน ส่วนอันเนี้ย อันนี้สึกอยู่ด้านนี้มั้ย มันซ้ายกับขวาก็ได้แหละอ่า
อืม
โอเค อันนี้ก็เป็น จากขาเป็นแขน
อืม
อ่า แล้วเราใส่หมัด
อันนี้คือหมัดใช่ไหมอ๋อ
ใช่ อันนี้คือหมัด อ่า เราใส่เข้าไป จะมี มีรูตรงนี้ รูตรงเท้า อ่า เราใส่เข้าไป โป๊ะ
อืม
อืม อย่างนี้ ส่วนอันนี้เป็นไอพ่น
พักหลัง
อ๋อตัว
อ่า เป็นแพ็คหลัง
ตัวหุ่นสองมาอยู่ข้างหลัง
รูด รูดอันนี้ก่อน อ่า แล้วหมุนหัวไป
อืม
มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ ล็อกมันอยู่ตรงนี้ ล็อกมันจะอยู่ตรงนี้ กับ กับ รู้สึกจะตรงนี้มั้ง
อ๋อก็คือเอาไอ้ไอ้ดำดำยื่นๆเนี่ย
ใช่
เกี่ยวเข้าไป
เป็นเกี่ยวเข้าไป
ใช่ใช่ ใส่เข้าไป ปึ๊บ
ไม่หักเหรอ
ไม่หักพี่ไม่หัก
ไม่หัก
แล้ว แล้วตัวล็อก ตัวล็อกอีกอันหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ ตรง ตรงตรงเบาะตรงเบาะ
อ่าอ๋อโอเคเราไปไปไปจับไปล็อกไอ้ตรงไอ้อ่า
ไปล็อกกับ เบอร์หนึ่ง
อืม
อ่า มันก็จะแน่น
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นหน้าอก
หน้าอก
สวมข้อไปเลย
ใช่ อืม
อ่า
ส่วนหัว
แล้วนี้
บิดฟึบ
บิดฟืบ
พลิกกลับ
ลงสวมหัวมาชินก้าอ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> คนละเรื่อง
อ่าคนละเรื่อง อ่า
อ่า ก็เป็น
ซุปเปอร์เดกะโลโบ
ซูเปอร์เดกาโรโบ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่าโอเค มันจะลักษณะอยู่ประมาณอย่างนี้
อืม
แล้วก็เราก็กดได้เหมือนเดิม
อืม
ก็จะมีไฟมีอะไรเหมือนเดิม อ่า
ขออีกทีนึง
โอ้
อ่
อ่าเป็นสองเสี
อ่ามีสองเสียง
า
ยงละ
สองเสียงสองเสียง
วิ่ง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  คือเนี่ย ที่บอกเป็นเซนไตที่แยกขาได้
อ่ามันเออปกติมันจะต้องตรง
ครับ
อ่า ยกแขนได้
ๆอ่าไอ้ยพับแขนไม่ได้
งอแขนไม่ได้
งอข้อศอกไม่ได้
ยกแขนมันเยอะ ไอ้งอแขนนี่หาไม่เจอ
งอแขนไม่ได้
มีที่งอได้คือไอ้ตัวล่าสุด
กันบารุ
อ่าโอนิไทจิน
ไอ้ โอนิไทจิน
โอนิ
คือเราจะเอาอาวุธอะมาถืออะได้เหมือนเดิมแต่ว่าในเรื่องเนี่ย
อืมอืม
คือรู้สึกมันท่าไม้ตายมันจะเป็นท่าต่อย
เป็นนักเคิล
อ่า เป็น knuckle เป็นท่าต่อย
นักเคิล
อ๋อเป็นหมัด
อ่าจะไม่ไม่ไม่ได้ใช้ดาบไม่ได้ใช้นี่
หมัด
อ๋อโอเค
ก็คือมันก็ใช้ไอพ่นตรงนี้แหละเป็น
วิ่งแล้วเปี้ยงเข้าไปอย่าง
เป็นตัวเป็นตัว
นะฮะ
นี้ใช่ไหม
แบบดัด
เป็นตัว
ดัดไปแล้วก็ดัดไปต่อยอะไรอย่างเงี้ย
ต่อย
อ่า
ประมาณอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
อ่า
อ่า
นี่ก็คือซูเปอร์เดกาโลโบ
โอเค
อืม
หล่อมาก บอกเลยหล่อมาก
รอ
ตัวนี้หล่อมาก แปลงได้ ลูกเล่นดี แปลงได้
แต่งได้ครบ
แยกร่างได้ รวมร่างได้
อืม
ขี่มอไซค์ได้ แล้วก็
อืม
รวมร่างใหญ่ได้
แต่ชอบชอบโหมดเป็นตอนขี่มอไซค์อะ
อ่า
ดูดีดูดี
มันเท่
อ่า แล้วเวลาพี่แปลงเป็นมอไซค์อ่ะ พี่ต้องใช้เสียงด้วยนะ
อืม
อืม
มันน่าจะทำมาให้เลยนะจะได้ไม่ต้องพาก
อ่า อย่างนี้ อ่า เรียบร้อย
อืม
สำหรับ
สวยงาม
อ่าซูเปอร์เดกะโลโบ
ครับ
อืม
แต่ทีนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไป
อ่า
เอาตัวสุดท้ายของมันมาก่อน
มีอีกตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้ายของมันคือเดกะวิง
อืม
อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูเดกะวิงกัน
อารมณ์ประมาณว่าตัวเนี้ยเป็นมอไซค์เดี๋ยวมันจะมีเป็นเกี่ยวกับอากาศยาน
เป็นยาน ไม่แต่จริงแต่จริงมันมีมันมีอะไรจะทำให้ดูอีกมีอะไรจะทำให้ดูอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีอะไรอ๋อเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกัน
อ่านั้น
อ่า ฝากกดไลค์
ฝาก
กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วย
ที่ช่อง
โลโบครับ อ่า
RoboCafe
อ่า
บาย
ไทยคอลเลคเตอร์
ไทยคอลเลค
แกงพี่เอกแกงพี่เอกโอเค
โอเคครับอ่า
ครับผม
โอเค
คลิปนี้กันแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหอุตส่าห์ท่องมาแล้วนะ